มิก Midas เอ็ม สามสิบสอง Live ตัวนี้ ก็มีอาการเสียคือ เปิดสวิตช์แล้วไฟไม่เข้าเครื่อง เปิดสวิตช์แล้วนิ่ง จริงๆหน้าจอมันจะโชว์ขึ้นมาผมจะลองแก้ปัญหาดู วิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นก็น่าจะเป็นที่ภาคจ่ายไฟ ตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้ว่าเราจะแกะ มิก Midas เครื่องนี้เพื่อเข้าไปหาภาคจ่ายไฟได้อย่างไร นี่คือด้านข้าง ก็น่าจะแกะด้านข้างนะฮะ
แกะแผ่นด้านข้างสองแผ่นนี้
แบบนี้
แกะน็อตไม่ออกนะครับ ต้องไปหาวิธีแกะแบบอื่น
น่าจะแกะแผ่นนี้ออกมา แต่ปรากฏว่าพอแกะแล้วแกะไม่ออก มันจะแยกออกมาได้เลยแผ่นนี้ ผมก็ต้องลองถอดแผ่นนี้ดู นี่แหละครับ ด้านในของมิก Midas นะครับ โว้ว เห็นอะไรไม่ก่อนครับนั่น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  คล้ายๆกับ มดอะนะรังมดอะ นั่น สมมติเข้าไปทำรังเลยเลยครับ เอาละครับ นั่นไงนี่ข้างในของมันเอาให้ดูข้างในก่อน นั่น อย่างกับเมือง
นั่นอย่างกับเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ลอสแอนเจลิสเลย นี่สะท้อนแสงเลยนะครับเขาเคลือบเนี่ยเขาเคลือบไว้อย่างดีเลยเนี่ยเนี่ย กันพวกมดพวกแมงนั่นแหละ
แนวทางการตรวจซ่อมก็คือใช้โอห์มมิเตอร์ วัดความต้านทานของสวิตช์ปรากฏว่า
เดี๋ยวมาวัดสวิตช์
ไฟฟ้าไม่สามารถผ่านสวิตช์ไปได้
ดูว่า ตัวสวิตช์หรือว่าฟิวส์ตรงนี้แหละมีปัญหา
ทีนี้ก็ต้องทำการถอดชุดสวิตช์ออกมาจากตัวเครื่อง
ตัวนี้นะครับ ชุดสวิตช์นี่แหละมีปัญหา ก็ตอนนี้ สวิตช์ที่ทำการล้างมา ตอนนี้ก็ ใช้ได้มาหนึ่งขั้ว ยังไง เป็นขั้วสีน้ำเงิน อันดับต่อไปก็ใส่สวิตช์ กลับที่เดิมนะนี่ สำหรับชุดนี้ต้องป้องกันไว้ก่อนก่อนที่จะลองเปิดเครื่อง นี่ ป้องกันไว้ก่อนมันช็อตอ่ะ อืม เอาครับติดขึ้นมาแล้ว โอ้ อืม นั่น เดี๋ยวผมต้องประกอบฝาหลังให้เรียบร้อย แล้วก็ทดลอง เอาเลยต้องหันหน้ามันทดลองมันดู ครับก็ เรียบร้อยกันไปสำหรับการ ซ่อมมิก MIDAS m สามสอง Live ที่ภาคแก่ไฟมีปัญหา ที่จริงมันที่มันเสียไม่ใช่ว่าเพราะใช้งานหนักหรือว่าใช้งานเยอะเลย ที่เสียเพราะไม่ได้รับงานไม่มีงานให้เล่นไม่มีงานให้ ให้มันทำงานมันก็เลยเกิดปัญหา นี่แหละครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าเดี๋ยวผมซ่อมตัวนี้เสร็จแล้วผมจะลอง ทดสอบ mix เสียงอัดเสียง หรือทำอะไรต่างๆให้ดูสักคลิปหนึ่ง นะ แค่นี้ก่อน